ข่าวดีนี่โอ้โห เอฟ ซี นะ เอ่อเป็นอะไรที่มันจะเฟื่องฟูกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะได้เห็น อ่า ตัวตนนะครับ เป็นพญานาคออกมาอีกนะ เอฟ ซี นะ <laughs> จะได้เห็นพญานาคแน่นอนนะครับ ในที่นี้นะบอกตรงว่าได้เห็นพญานาคแน่นอน ถ้ามีมานะ แอดบอกได้เลยงานนี้จะเฟื่องฟูแน่นอน เอาจริงๆ จะกลับมาคึกคักกันอีกนะครับ ก็ว่ากันไปแหละ ขอให้ได้มาก่อน เออ ใบนั้นแหละใช่ไหม ใบสำคัญใช่ไหมเออขอให้มีมาเถอะมีมา แอดบอกได้เลยนะถ้ามีมาใน เอฟ ซี ทุกคนในนี้นะ จะได้เห็นพญานาคอีกครั้งหนึ่ง อ่าแอดบอกตรงๆเลยนะ ถ้ามีมานะ จะได้เห็นพญานาคอีกครั้งหนึ่ง อ่าเป็นไปได้ มันเป็นไปได้เลยล่ะ แล้วเราจะได้ อาจจะได้คึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ต้องกลัวนะ เอฟ ซี นะ อ่า สี่กอไม่เคยหลับไหลจริงๆ ตำนานก็คือตำนานแหละพูดกันง่ายๆนะ อ่า สู้ได้ไง ใช่ไหม เหรอคุณวีโว เขาสู้ไม่ได้หรอกเขาบอกโอ้ถ้าไปสู้กับระบบสู้ได้ยังไงนะครับเออระบบก็พูด เออตามกระบวนการเขาเขาพูดตาม อ่าหลักฐานนะครับ นะเขาพูดตามบทบัญญัติของเขาอ่ะ มันก็จบแล้ว เออจบแล้ว อ๋อพญานาคคืออะไรเอาไม่รู้จักพญานาคนี่คุณไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย <laughs> อะคุณเห็นก้านไม้ขีดไหมไอ้กล่องไม้ขีดอ่ะ เออนั่นแหละรูปพญานาคอะกล่องไม้ขีดอ่ะ เออภาพในกล่องไม้ขีดอะพญานาคแบบนั้นแหละ โอ้ไม่รู้จักพญานาคก็ไม่รู้จักอะ พญานาคเนี่ยเป็นสัตว์เป็นสัตว์ในตำนานนะอ่าเป็นสัตว์ในตำนานที่ เขาไว้อยู่เป็นคู่กับศาสนานะครับ เออ เป็นคู่กับศาสนาพุทธเลยนะ สังเกตดูวัดวาอารามที่ไหนอ่ะจะมีรูปพญานาคอยู่ไม่ไม่มากก็น้อยไม่ใหญ่ก็เล็ก สังเกตดูแล้วกันนะครับถ้าวัดไหนที่ที่มี อ่าที่ที่ตั้งขึ้นมาแล้วทำแบบเสร็จสมบูรณ์เนี่ยก็จะมีพญานาค ไม่ส่วนใดก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นราวบันไดโบสถ์อาจจะเป็น ส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับมันมันมีไปได้นะมันมีโอกาส เพราะว่ามันเป็น มันเป็นคู่คู่กับศาสนาพุทธมาโดยตลอดพญานาคเนี่ยมันเป็นเรื่องเล่าขานในในในตำนานนะ อืม ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เราพูดให้ฟังแต่ถ้าอยากจะรู้ก็ดูกล่องไม่ขีดแล้วกัน <laughs> สาธุขอให้มีแต่ในสิ่งดีๆขอบคุณมากคุณวันเพ็ญนะครับยังไงก็ถ้าถ้าได้รับใบมาเนี่ย เอฟ ซี ได้เห็นแน่แอดพูดได้เลย ได้เห็น ได้เห็น แต่อาจจะไม่เท่าเดิมนะ <laughs> เออมีได้เห็นแน่นอน ใจเย็นๆนะครับ เออ ที่แซมเรามาเป็นนายกก็มสวยังเฉยเลยใช่ไหม เออ ใช่ ไม่ว่าวัดไหนอะแถบนี้ก็มียิ่งอีสานยิ่งเยอะนะแอดว่าอีสานก็ยิ่งเยอะมีหมดอะ เพราะเขาถือว่าเป็น เป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเอาพูดง่ายๆคู่กับ เพราะว่าเป็นสัตว์คู่กับ พระพุทธศาสนานะครับมาตลอดนะครับ ทำไมถึงเบื่อนะครับประเทศไทย เออ เบื่อไม่ได้หรอกนะครับประเทศไทยจะเบื่อทำไม <laughs> เออ ประเทศไทยไม่ได้มีความผิดนะเออแอดบอกเลยเลยนะประเทศไทยไม่มีความผิดอะไร นอกจากคนเท่านั้นแหละ อ่า นอกจากคนนะครับประเทศนี่ก็อยู่คือประเทศนะครับประเทศก็คือ ศูนย์รวมอ่าศูนย์รวมคนอ่ะ ผู้คนศูนย์รวมชนชาติอ่ะพูดง่ายๆอ่า ถ้างั้นจะเป็นเอกราชมาได้ทั้งทุกวันนี้เหรอเออเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครนะ แถบนี้ส่วนมากก็จะเป็นเมืองขึ้นกันส่วนมากอ่ะ นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ อ่า ใช่คนมันบริหารไม่ดีกันเองถูกต้องครับผม เออประเทศไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นนะครับเออ เบื่อคนครับเหรอ <laughs> ก็นั่นแหละมันเป็นที่คนไงก็บอกอะเป็นที่คนไม่ใช่เป็นที่ประเทศนะครับเป็นที่คน ถ้าคนดีมัน มันทุกยุคทุกสมัยนะ เอฟ ซี ต้องทำใจนะเรื่องนี้ทุกยุคทุกสมัย เออ ถ้าถ้าไม่มีผลประโยชน์นะครับถ้าไม่มีผลประโยชน์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหานะ ถ้ามุ่งมั่นมุ่งมั่นถ้าทำเพื่อส่วนรวมนะมันก็จบ ถ้าคุณทำเพื่อส่วนตัวเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ อืม ใช่ กฎหมายเนี่ยบอกตรงนะกฎหมายเนี่ยเขาเขาร่างมาเนี่ยดีอยู่แล้วกฎหมายเนี่ยเขาร่างมาดีอยู่แล้วแต่คนนี่แหละใช้กฎหมายในทางที่ผิด ใช้กฎหมายในทางที่ไม่ถูกใช้ช่องโหว่ของกฎหมายเนี่ย เอามาทำร้ายกันประหัตประหารกันเอามากลั่นแกล้งคนเอามากลั่นแกล้งนู่นนี่นั่น ใช้ช่องโหว่นะครับบางคนเขาไม่รู้กฎหมายเขาก็ไม่ไม่สามารถจะต่อสู้ได้ไง แต่บางคนเขารู้กฎหมายเขาก็สู้ เห็นไหมมันใช้ช่องโหว่ คนที่ผิด ก็ไม่ติดคุก ถูกไหมคนที่ผิดก็ไม่ติดคุกคนที่ไม่ผิดดันติดคุกอย่างเงี้ยมันใช้ได้ที่ไหนอ่ะใช่ไหมอันนี้เราพูดทางทางไม่ถูกนะ ทางที่ถูกเลยละ คนเรา ถ้าเราตรงไปตรงมาเนี่ยไม่รับอมิสินจ้างนะไม่เห็นแก่ใครเนี่ย พูดไปตามเนื้อผ้าเนี่ยมันจบแล้ว มันจะไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาแบบนี้หรอก เออ ใช่ครับผมคู่กันมานานถูกต้องครับ แต่คนก็ไปทำให้ศาสนาเสื่อมเยอะ เอฟ ซี นะตอนนี้นะ ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนกฎใหม่แล้วว่าพระมีเมียได้นะ <laughs> อะ เออถ้าเปลี่ยนกฎหมายพระมีเมียได้ก็คงจะบันเทิงละงานนี้ใน เอฟ ซี นะจะมีกันทั่วไปหมดแหละเออเพราะตอนนี้เขาก็มีกันเยอะแยะแล้วมีมีเมียมีลูกกันโอ้ นะ เออก็พระมีตังไง แล้วผู้หญิงก็เล็งเข้าที่พระอย่างเดียวเลยนะแล้วแล้วเล็งเดี๋ยวนี้นะไม่ใช่เล็งพระธรรมดานะเล็งระดับเจ้าอาวาสเล็งระดับเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอนะเล็งระดับนู้นไปเลยนะยิ่งยิ่งมียศยศสูงสูงยิ่งดี ไม่เกี่ยวกับหน้าตาไม่เกี่ยวกับรูปร่างไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้น ไม่เกี่ยวกับวัย เออขอให้อยู่ในชั้นที่สูง แล้วพวกนางก็จะเข้าไปหานะครับ เอฟ ซี นะเออเข้าไปแบล็กเมย์นะครับเออเข้าไปทำทำให้ศาสนา แต่เรื่องนี้ก็อีกนั่นแหละ เอฟ ซี คนเราเนี่ยตบมือข้างเดียวไม่ดังถูกไหมล่ะ สีกาเข้ามาเนี่ย ถ้าพระไม่เล่นด้วยพระไม่สนใจเนี่ยมันก็จบทำอะไรไม่ได้หรอก เอฟ เอฟ ซี จริงไหม เออถ้าคุณถ้าคุณทนไม่ไหวเนี่ยคุณก็ร่วมมือกันตบมือก็เรียบร้อยสิ ก็ผิดอยู่ดีเออ เพราะฉะนั้น มันขึ้นอยู่กับคนสองคน ถ้าคุณไม่ร่วมสักอย่างเนี่ยคนนั้นก็ทำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แต่คุณดันไปร่วมไงคุณผิด เออคุณจะบอกว่าโดนยาเหรอ โดนเสน่ห์แล้วมันไม่ใช่ไง <laughs> คุณอยู่ในเพศมันจะเป็นไอ้มันมาชิด คุณถือศีลตั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ เออข้อแรกนี่คุณก็ไม่ผ่านแล้วนะไอ้ ไอ้ศีลห้าข้อนี่คุณก็แย่แล้ว เออ ใช่ พระเนื้อหอม ไม่เนื้อหอมได้ไง เงินก็เพียบเลย <laughs> เออ ใช่ไหม แล้วแบล็กเมย์ง่ายที่สุด แบล็กเมย์นี่ง่ายที่สุดเลย อย่าลืมว่าคนธรรมดาเนี่ย อ่า อย่างผู้ชายไปมีเมียน้อยเนี่ยนะ เต็มที่ก็ทะเลาะกัน ก็ไม่ได้ผิดอะไรถูกไหม อ่า แต่พระนี่ไม่ได้นะครับ ถ้าเปิดเผยแล้วมันเสียทุกอย่างเลย เสียหมดเลย เออ ที่บวชมาเนี่ย หลายสิบปีเนี่ย แล้วก็ชื่อเสียงเนี่ย โอ้โหนะ มีการเลื่อมใสผู้คน มันไม่เหมือนบุคคลธรรมดา บุคคลธรรมดามันไม่ได้เสียหายเยอะ เออ แบล็กเมย์เขาเขาก็ไม่ได้สนใจหรอก แต่นี่แบล็กเมย์เขาก็กลัวดิ กลัวความจริงจะเปิดเผยอ่ะ มีอะไรก็ต้องให้อ่ะ มีเงินก็ต้องให้เงินอ่ะ อ่า มันจะเป็นอย่างนั้น เอฟ ซี นี่แหละคือประเด็นนะ ใช่ เงินก็เยอะนะครับ เปย์กันทีนึง โอ้โห พูดง่ายๆว่า เศรษฐีที่ไหนมากล้าเปย์แบบนี้ไม่มีหรอก มีแต่พระนี่แหละ <laughs> เออ การเปย์เนี่ยไม่ต้องถามหรอก จะมีรถได้รถได้เงินเท่าไหร่ จัดให้เมื่อนั้นนะครับ โอ้โห แล้วพระเขามีเงินเยอะจะตายนะ เอฟ ซี ใช่ ตามนั้นนะครับ คุณวันเพ็ญ นี่แหละ คนเรามันอยู่ที่คนนะครับ การบริหารจัดการต่างๆ ทุกอย่างนั่นแหละนะครับ อยู่ที่คนทั้งนั้น ไม่อยู่ที่ใครหรอก เอ่อ นิสัยนะครับ เอ่อ บวชมาตบะมันก็แตกได้เห็นไหมล่ะ เออ บวชไปบวชมาก็ตบะแตก เอฟ ซี มันจบแล้ว แม้ว่า อืม จบแล้วชีวิตนะครับ บอกตรงๆนะครับ คุณณรงค์นะครับ สวัสดีครับผม เห็นไหม ทำอะไรก็มันต้องยับยั้งชั่งใจอะไร เอฟ ซี นะ บอกตรงนะ ยับยั้งชั่งใจว่าอย่า อย่าไปคิดอะไรมาก เออ คุณเสมือนนะครับ สวัสดีครับผมนะ ก็ขอให้วันนี้นะ ก็ขอให้มีแต่ข่าวดีๆแล้วกันนะ เอฟ ซี นะ เออ ข่าวดีๆ เออ ข่าวดีๆมา มันจะได้ทุกอย่างเนี่ย มันจะได้ เขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนนะ นะ ตอนนี้ก็แดดแจ่มใสเหลือเกิน <laughs> น่าจะมีข่าวดีเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะ หลายหลายเลย เดี๋ยวคอยติดตามต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน ข่าวดีหลายเรื่องแล้ววันนี้นะครับ บอกได้เลย <coughs> ข่าวดีหลายเรื่อง เอ่อ เป็นอะไรที่เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดทีเดียวนะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ที่นี่ มีโอกาสเป็นไปได้สูง ที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ มีเปลี่ยนแปลงก็จะคึกคักกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะอ่า เป็นไปได้เป็นไปได้ พวกหมู่ภัยนะครับหมู่ภัย นะครับก็จะ สูญสิ้น อ่าใช่ไหม พวกหมู่มารทั้งหลายเนี่ย ก็จะสูญสิ้นไปแพ้ภัยตัวเองทั้งนั้นแหละ สู้ไปสู้มาสู้ไปสู้มาก็ แรงเสียดสีนะครับ ธรรมะกับอธรรมอ่ะมันจะสู้กันได้ที่ไหนล่ะ เอฟ ซี ใช่ไหม ธรรมะกับอธรรมอ่ะ คุณพยายามกลั่นแกล้งเขานู่นนี่นั่นนะหลายๆเรื่องนะครับ แต่ แต่เอาไปเอามาเอาไปมาก็แพ้ภัยตัวเอง อืม ใช่ครับผมข่าวดีน่าจะมา มีเรื่อยๆ ถูกต้องน่าจะมีเรื่อยๆแหละช่วงนี้นะแอดว่านะ เอ่อเดี๋ยวเดือนหน้าก็ได้รับฟังข่าวดีนะ เอฟ ซี ใจเย็นๆนะครับนะ เออข่าวดีครั้งใหญ่เลยละนะครับบอกได้เลยดีมาเรื่อยๆดีมาโดยตลอด ดีทุกเดือนนะนะ <laughs> ดีทุกเดือนเออพูดอย่างนี้นี่ว่าความว่าดีทุกเดือนน่ะเดือนหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งก็ได้เฮกันครั้งหนึ่งแต่ก่อนนี่มีแต่เขาเฮกันนะโอ้โหกิน กินเลี้ยงฉลองกันโอ้โหเป็นไง เอออันนั้นมันอันนั้นน่ะมันชัยชนะจอมปลอมนะชัยชนะจอมปลอม ชัยชนะอันนี้ต่างหากที่จะเป็นของแท้ เออชัยชนะแบบขาวสะอาด คอยดูนะครับ เอฟ ซี คอยดูว่ามันถึงวาระแล้ว ถึงวาระที่ อ่าธรรมะนะที่จะพังอาจขึ้นมาแล้ว